เมืองพี่น้องมันทางครับ สุขสบายดีสุขผู้สุขคนนะพี่น้อง เอาให้มือกล่องมันไทยให้ก่อน เฮ้ยเอาเมืองพี่น้องความลำบาก ฮะ
กำเบรกหลังแม่ยะกำเบรกนะ
มันบ่อยู่ เบรกหลังบ่อยู่เบรกหลังบ่อยู่
ไป
ไทยข้างหลังไหวกันเลย อ๋ออย่ามาอย่ามา
โอ้ย
อยู่มาอยู่มา
หนีไป ไปเลย โอ้ย ไปไป
เออลำบากครับ
ไป ไอ้เขาเรียกมาเว้ย
ถอย ถอยถอยถอย เอา
ไป ไปเลย อีกอีกไป
ขับเด็ดละเฮาไปดิ
เจ้าอีลงมาเนี่ย ไป โอ้ย ตายแล้ว
ตายกูตาย
ฮะ
เดี๋ยว มาเลย
ไป โอ้ย ไป ไป โอ้ ไป
ถอยก่อนถอยก่อน
เอาถอยถอยโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาหนึ่งไปไป
ตาคันเร่งซื้อกูแบกแล่นเลยตัว เมื่อยก็ขึ้นเอาทำไม
ไปเลยกินไปเลย ตายแล้วพี่น้องเอ้ย มอไซค์ความผิดมอไซค์
เด้อพี่น้องซอย ไป ไป ตายกูตาย ฮึบ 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 ลากออก เร็วเร็วเร็ว สุดท้ายแล้ว
ล้อหน้ามันหมุนเลือด
ที่เป็นทางคุณเหรอ
ไปไป ไป ไป ไปไหนล่ะ
ไปหนีจากเขาหรอ เออ ฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์นำเลยนะครับเด้อ ช่องชวนชัย รถไถซิ่ง ชาแนวครับ นี่แหละพี่น้องความลำบากเสียสิได้ของเพิ่น ว่าเป็นของเพิ่นของผู้ครับ โอ้ยเมื่อย คุณนายพอใจปะครับ กับผลงานมื้อนี้ เอ๊ะ ใครปะ นี่ครับ ที่ไปเอามาภูเขา อ่ะ จัดไปพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานตอนอยู่บ้านครับ ซาเล้งขับประมาณ 30 โลนี่ละ ไป ลุย
ของลานี่ล่ะ
โอ้ย เมืองพี่น้อง สภาพรถ
ลาอันนี้
งามอยู่
อันนี้ของเยเปิ้ล
เอาอันสอนมาใส่อยู่
ก็เอาออกเอาเงินละ
เออ น้ำมากินได้ไหม โอ้ ตายตายตายพี่น้อง โอ้ คุณนายสัมภาษณ์นะครับ พอใจปะ
พอใจมากเลยค่ะ
เออ พี่น้อง
พอใจหลาย
เออ
มึงอีเปิ้ลนะมึง มึง
โอ้งามอีหลี
เออ
อีหลี
พูดครับขันงามๆอยู่ถึงสันมันเลย
เนี่ยมันอยู่ซื่อนี่แหละซื่อกลางๆนี่
อยากได้หลายก็นี่อยู่ครับ แต่ทางออกนี่มึงสภาพเนี่ย เออมึง
มึงรถเฮาก็ไปแต่
ตาซ้ำนี่กับพอแห้งแล้วครับพี่น้อง ไป ลุย
ที่หน่อยนั่งนี่เอาขาเหยียบนี่
มึงของมัน
กลางเลย นั่งข้ามเลย
ไปไป
ไปไป
พี่น้องเสาทางปกติแล้วครับ เดินทางปลอดภัยแล้วครับ แข่งทีมงานอดหัวครับ เฮ้ยหมูป่าน้อย เห็นไหมเห็นไหมโอ้ยพี่น้องก็เห็นมันแหลมแล้วหลายหลายตัวหมูแคะเขาเอิ้นหมูแคะ ไปสองรถพี่น้อง ไปเจอกันที่บ้านครับพี่น้อง เรียนยากครับ กะสรุปผลงานครับพี่น้องมื้อนี้หนึ่งจวดครับ เต็มหน้าเต็มเดินบ้านเลยครับซีถุงปุ๋ยครับ ยัดยัดนะฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามครับ ชวนชัย รถไถซิ่งชาแนลครับพี่น้อง หวานเจี๊ยบ <laughs> มันยังครับพอดีๆ เมืองพี่น้องนี่ตะนอซ้ำแขนนี่กำบ่หุ่มเลยพี่น้องคลิปนี้ก็สุขสำบายดีกันสุขผู้สุขคนนะครับ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งให้น้ำในเด้อคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ